ผมไม่ได้บริหารงานผิดพลาดจนกระทั่งทำความล้มเหลวให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย ไม่เคยแม้แต่น้อย ที่จะคิดมุ่งกอบโกยผลประโยชน์ใดๆ ท่ามกลางความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า พวกเราหยุดเอาโควิดมาเล่นการเมืองนะครับ พี่น้องประชาชนเขามีความเดือดร้อนกันอยู่ ถ้าเรามาร่วมช่วย ท่านประธานครับ ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการไปทั้งหมดที่ผมได้กราบเรียนมานี้ มันเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้ เพราะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความเข้าใจ และก็ให้การสนับสนุนข้อเสนอของกระผม ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ที่เป็นการลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นโยบายและข้อสั่งการของกระผมทั้งหมดได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดียิ่ง จากเพื่อนข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุข สิ่งตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้ครับว่าการที่กระผมได้รับการสนับสนุน ในในข้อเสนอทุกอย่างจากหัวหน้ารัฐบาล และได้รับการตอบสนอง จากข้าราชการประจำ มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ มันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสม มีความจำเป็นอันควรแก่เหตุ มันจะต้องผ่านการวางแผนที่รอบคอบมีการประเมินสถานการณ์ด้วยความตระหนักรู้ ไม่ผิดมาตรฐานทางจริยธรรม ไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่ ไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญาซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในเอกสารญัตติ ที่กล่าวหา ว่าผม ขาดความรู้และภูมิปัญญา ผมไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญาครับ ผมเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ตนเองเข้าใจ และมอบหมายให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านได้ช่วยกันทำงานให้บังเกิดผลสำเร็จ ไม่ได้เป็นการคุยโม้โอ้อวด ไม่มีการใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือการใช้กฎหมายใดๆในทางมิชอบ และเกินขอบข่ายอำนาจที่ผมมีอยู่ ผมไม่ได้บริหารงานผิดพลาดจนกระทั่งทำความล้มเหลวให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย ไม่เคยแม้แต่น้อย ที่จะคิดมุ่งกอบโกยผลประโยชน์ใดๆ ท่ามกลางความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ตามข้อกล่าวหาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้จงใจทำให้ประชาชน เกิดความ เข้าใจผิดต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผม ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชน จะเข้าใจในการตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้ และอยากขอความกรุณา เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า พวกเราหยุดเอาโควิดมาเล่นการเมืองนะครับ พี่น้องประชาชนเขามีความเดือดร้อนกันอยู่ ถ้าเรามาร่วมช่วยกันแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนก่อน เราอย่าไปซ้ำเติมพวกเขาครับอย่าไปโชว์ภาพโชว์รูปความเดือดร้อน ความเจ็บป่วยความตาย มันเท่ากับเป็นการไปซ้ำเติมพวกเขา ซ้ำเติมครอบครัว และซ้ำเติมผู้ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ให้กำลังใจเขาถูกบั่นทอน พวกเราต้องชนะโควิดก่อนครับ ระบบทุกระบบถึงจะรุดหน้าเติบโตเติบเติบโตต่อไปได้ บ้านเมืองก็จะได้สงบสุข มีความก้าวหน้า พวกเราเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ พวกเรามีหน้าที่หลักเหมือนกันทุกคนก็คือสร้างประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนทุกวันทุกเวลา ต่อไป ผมขออนุญาตท่านประธานชี้แจงเรื่องวัคซีนครับใกล้จบแล้วครับ ท่านประธานครับ <coughs> กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราได้เริ่มเตรียมเรื่องวัคซีนตั้งแต่ มีการระบาดใหม่ๆแล้วครับ ผมมอบให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติติดต่อกับสถาบันวิจัยต่างๆทั้งในและนอกประเทศ เพื่อหาวิธีร่วมพัฒนา หรือไปรับเทคโนโลยี นะครับมาพัฒนามา จัดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทย